แม่บ่อนุญาต แม่บ่เห็นดีเห็นงามให้เฟิร์นไปคบกับผู้ชายคนนี้
แต่ว่าเฟิร์นกับไอ้ไม้เนี่ยเฮาฮักกันได้แม่
สิบ่เฮ็ดให้เฟิร์นต้องตกระกำลำบาก แม่ให้โอกาส เฮาสองคนได้อยู่นำกันได้บ่ครับแม่
ถ้าอยากแต่งงานกับเฟิร์น ค่าดอง5 ล้านต้องมีปัญญาหามาได้บ่ล่ะ
5 ล้าน
อ้าย อันนี้อ้ายเมามาอีกแล้วบ่
กูบ่ได้เมา ไผบอกว่ากูเมาเหรอ นี่กูเอิ้นมึงบักลงดนนี่เหรอฮ้องบักดังๆ ไปมุดหัวอยู่ไสมา อันยังอันนี้เฟิร์น เสื้อมันก็เป็นแบบนี้
คือ เฟิร์นบ่ได้ตั้งใจ
งานบ้านแค่นี้ ก็เฮ็ดบ่ได้แล้วกูสิเอามึงอยู่นำหยังเหรอ เฟิร์น
ว่าจังไดอ้าย
เอาน้ำมาให้อายแก้วหนึ่ง
อ่ะจ้าถ้าแป๊บหนึ่งเด้อ
กับข้าวยังของเฟิร์นนี่เหรอ มันคือเข้มแบบนี้ รสชาติมาบ่แดกเฮ็ดออกมาได้จังไดนี่
เออคือเฟิร์นขอโทษเด้อเดี๋ยวเฟิร์นไปเฮ็ดให้ใหม่
เฮ็ดไหม คิดว่าอ้ายสิมีเวลามานั่งถ่ากินบ่นี่เหรอ อ้ายนัดก็มูไว้แล้ว บอกเฟิร์นเลยเด้ เครียดเสียเวลาอีก ทายะเนี่ยก็อย่าสู่เฮ็ดให้เว้าหลายเทื่อหลาย มันน่ารำคาญ
ไอ้ไม้ แม่เฟิร์นเนี่ยเพิ่นรู้เรื่องของเฮาสองคนแล้วเด้อ เพิ่นบอกว่าอยากให้เฟิร์นพาอ้ายเนี่ยไปหาเพิ่น เพราะแม่คิดว่าถ้าเฮาคบกันแล้วเนี่ย ก็น่าสิให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้รับรู้ แล้วก็เฮ็ดทุกอย่างให้ถูกต้องเข้าตามตรอกออกตามประตู อ้ายคิดว่าจั่งใด
ได้ เฮาไปพบแม่ของเฟิร์นเนาะ อ้ายฮักเฟิร์นหลายๆเลย และก็ฮักเฟิร์นคนเดียวสิฮักตลอดไป บ่ว่าจั่งใดอ้ายก็สิแต่งงานกับเฟิร์นให้ได้ เฮาไปหาแม่ของเฟิร์นกันเนาะมื้อนี้
เฟิร์นฮักอ้ายเด้อ
บ่ได้ แม่บ่อนุญาต แม่บ่เห็นดีเห็นงามให้เฟิร์นไปคบกับผู้ชายคนนี้
แม่ แต่ว่าเฟิร์นกับไอ้ไม้เนี่ยเฮาฮักกันเด้แม่
เฟิร์น ความฮักน่ะมันกินบ่ได้เด้ลูก แต่ถ้าเฟิร์นไปอยู่กับเขา เฟิร์นคิดว่าเฟิร์นสิมีอนาคตติลูก ผู้ชายกับเบิงว่ามีอนาคตแบบนี้ แล้วลูกสิฝากชีวิตกับเขาได้จังใด
แม่ แต่ว่าตอนเนี่ยไอ้ไม้เขาก็พยายามอยู่เด้แม่ เฮาสิสร้างครอบครัวแล้วก็สร้างอนาคตไปนำกัน
แม่เลี้ยงเฟิร์นมาคือไข่ในหิน ตั้งแต่น้อยจนใหญ่แม่บ่เคยให้เฟิร์นตกระกำลำบากอีหยัง แล้วนี่อีหยัง ก็แค่ผู้ชายคนเดียว เบิ่งว่ามีอนาคตแบบนี้ เฟิร์นถึงกับยอมสิไปลำบากกัดก้อนเกลือกินกับเขาเลยติลูก เฟิร์นคิดเบิ่งดีๆได้ลูก
แม่ครับ แต่ว่าข่อยเนี่ย ฮักเฟิร์นอีหลีเด้แม่ ข่อยขอสัญญาเลยว่าสิบ่เฮ็ดให้เฟิร์นต้องตกระกำลำบาก แม่ให้โอกาส เฮาสองคนได้อยู่นำกันได้บ่ครับแม่
โตบอกว่าโตฮักลูกสาวเฮา ก็ได้ ถ้าอยากแต่งงานกับเฟิร์น ค่าดอง5 ล้าน โตมีปัญญาหามาได้บ่ล่ะ
5 ล้าน
แม่ แม่ก็ฮู้ ว่าไอ้ไม้เขาบ่ได้มีเงินเก็บหลายขนาดนั้น แม่เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดหยัง เฟิร์นกับไอ้ไม้เฮาฮักกัน แล้วเฟิร์นก็บ่สนใจนำว่าฐานะทางบ้านไอ้ไม้สิเป็นจั่งใด แล้วเฟิร์นก็บ่ย้านที่เฟิร์นสิต้องไปลำบากขอแค่ให้เฟิร์นได้อยู่กับไอ้ไม้แค่นี้เฟิร์นก็มีความสุขแล้วแม่
แล้วถ้าเฟิร์นยังสิดันทุลัง สิคบกับผู้ชายคนนี้ เฟิร์นก็บ่ต้องมาฮ้องแม่ว่าเป็นแม่ เฮาตัดขาดกันไปเลย
แม่ครับ
มึงบ่ต้องมาฮ้องกูว่าเป็นแม่กูบ่แม่นแม่มึง แล้วก็ตอนนี้ มึงสองคน ออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้เลย ไปเลย
ไอ้ไม้ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดกันดี
เฟิร์นบ่ต้องเป็นห่วงเด้อ อ้ายว่า เฮาไปอยู่บ้านของอ้ายที่ต่างจังหวัดบ่ ถึงมันสิบ่สะดวกสบายคืออยู่ในกรุงเทพ แต่ว่าเฮาสองคนก็ได้อยู่นำกัน อ้ายขอสัญญาเด้อ ว่าอ้ายสิบ่เฮ็ดให้เฟิร์นต้องลำบาก หรือว่าเสียใจ หรือว่ามีน้ำตาเลย
เฮ้ย
อีเฟิร์น อีเฟิร์น อยู่ไสนี่เหรอ
มาแล้ว อ้าย อันนี้อ้ายเมามาอีกแล้วบ่
กูบ่ได้เมา ไผบอกว่ากูเมาเหรอ นี่กูเอิ้นมึงบักลงดนนี่เหรอฮ้องบักดังๆ ไปมุดหัวอยู่ไสมา
ก็เฟิร์นอยู่ในห้องเฟิร์นบ่ได้ยินพอเฟิร์นได้ยินเฟิร์นก็ฟ้าวลงมาแล้วนี่เด้
นี่มึงเถียงกูติเหรอ นับมือนับปากเก่งขึ้นทุกมือเด้เนี่ย เฮ้ยเถียงบอกเฮ้ย ปากเก่งนะมึงนี่ เถียงกู ลมเสีย
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลนั่นเฟิร์นแม่นบ่ลูก เฟิร์น เฟิร์นได้ยินบ่ได้ยินเสียงแม่บ่ลูก
แม่
เฟิร์น เฟิร์น เฟิร์นเป็นหยังนี่ลูก เฟิร์นคือไห้ เกิดหยังขึ้นกับเฟิร์นลูก เฟิร์นบอกแม่เดี๋ยวนี้เลย
บ่แม่ บ่มีหยัง เฟิร์นก็แค่คิดถึงแม่
แม่ก็คิดฮอดเฟิร์นคือกันลูก เฟิร์น เฟิร์นมีอีหยังอยู่บ่ลูก เฟิร์นบอกแม่ได้บ่
เฟิร์นบ่มีอิหยังอีหลีแม่ เฟิร์นก็แค่อยากได้ยินเสียงแม่
แล้วเฟิร์นอยู่หันเป็นจั่งใดล่ะลูก ฮะ สุขสบายดีบ่
เฟิร์นสำบายดี แม่นี่มันก็ดึกแล้ว แม่ฟ้าวนอนเด้อเฟิร์นบ่กวนแม่แล้วเด้อ
เดี๋ยวเฟิร์น
เฟิร์น เฟิร์นไปเอาเสือแม่อายเนี่ย
เสื้อตัวใดไหม
กับเสือตัวที่อายมักใส่นั้นน่ะตัวสีส้มน่ะ สิอึกอักยังอีกซักซ่าฝ้าวไปเอาไว้ ไปเอา
จ้า
ปวดหัวเถอะวะ อันยังอันนี้เฟิร์น เสือมันก็เป็นแบบนี้
คือ เฟิร์นบ่ได้ตั้งใจ
บ่ได้ตั้งใจ เฟิร์นก็ฮู้ ว่าเสือตัวนี้มันเป็นตัวโปรดของอ้าย
เฟิร์นบ่ได้ตั้งใจอีหลีไอ้ไม่เฟิร์นขอโทษ
งานบ้านแค่นี้ ก็เฮ็ดบ่ได้แล้วกูสิเอามึงอยู่นำหยังเหรอ
เฟิร์นเอ้ย เฟิร์น มีไผอยู่เฮือนอยู่บ่นี่ลูก เสียงหยังวะ
พอแล้วพอแล้วมันเจ็บ
เฟิร์น
บักไว้อยู่นี่
แม่ไม่ได้จังไดเนี่ย
มึงบ่ต้องสนใจเลยว่ากูสิมาได้จังใด ถ้ากูบ่มามื้อนี้ ลูกสาวกูก็สิตายไปแล้วล่ะ แล้วมึงกล้าดีจังใดมึงจะกล้ามาเฮ็ดกับลูกสาวกูแบบนี้
กับลูกสาวแม่นั่นแหละ มันบ่ได้เรื่อง เฮ็ดงานบ้านแค่เนี่ยมันก็เฮ็ดบ่ได้ รีดผ้าเนี่ยก็ยังใหม่ ถือสำเนียงมันก็สมควรโดนแล้วล่ะ
บักไม่ ลูกสาวกูแต่งงานมาอยู่กับมึงมาเป็นเมียมึงบ่ได้มาเป็นคนใส่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ กูบ่เคยเห็นลูกกูลำบากมาเฮ็ดงานบ้านงานเฮือนแบบนี้ แต่ตอนมึงไปขอคบกับเฟิร์น มึงก็ฮู้อยู่แล้วว่าเฟิร์นเฮ็ดงานบ้านอย่างบ่เป็นมึงก็บอกเองว่ามึงสิเฮ็ดมึงสิดูแลเฟิร์นทุกอย่าง และอีหยังตอนนี้ เฟิร์นมาอยู่กับมึงบ่ฮอดปี ฮอยแผลฮอยซ้ำเต็มหัวโตไปเบิด มึงกล้าดีจังไดมึงจะเฮ็ดกับลูกกูจังซี่
แม่คอย
กลับบ้านเฮานะลูกเนาะ
เฟิร์น เฟิร์นเคยสัญญากับอ้ายหรือบ่แม่นติ ว่าสิอยู่กับอ้ายไปจนเฒ่าจนแก่นี่เฟิร์นสิถิ่มอ้ายติ
ปล่อย อ้ายเองก็เคยสัญญากับเฟิร์น ว่าอ้ายสิดูแลเฟิร์นแล้วก็บ่เฮ็ดให้เฟิร์นเสียใจ แล้วอ้ายเฮ็ดตามสัญญาที่อ้ายบอกไว้ได้บ่ล่ะ ในเมื่ออ้ายเองก็เฮ็ดบ่ได้แล้วอ้ายสิมาทวงสัญญากับเฟิร์นเฮ็ดหยัง
เฟิร์น
ไม่ปล่อยลูกกูเดี๋ยวนี้เลยมึงอย่ามาแตะต้องลูกสาวกูแม้แต่ปลายนิ้ว และบาดแผลห้อยแผลทุกอย่างเนี่ย กูจะเอาความผิดกับมึงให้ได้ให้มันสะสมเลย และมึงกับลูกกูก็ต้องหย่ากัน
บ่ เป็นหยังกูต้องหย่านำเหรอ
ก็บ่เป็นหยังถ้ามึงบ่อยากหย่า แต่ว่าการกระทำ กับหลักฐานตอนนี้ จังใดลูกสาวกูก็ฟ้องหย่ามึงได้ ในข้อหาทำลายร่างกาย ไปลูกกลับไป
โอ้ย